สวัสดีทุกคนด้วยครับกลับมาพบกันอีกเช่นเคยกับเรื่องราวในโลกวันพีชโดยที่เนื้อหาที่เราจะมาคุยกันในวันนี้นี่ก็จะเป็นเรื่องราวนะฮะเกี่ยวกับความสามารถและก็พลังหลังจากนี้ของจักรพรรดิลูฟี่ที่ว่าหลังจากนี้ถ้าเกิดศึกการต่อสู้ในภาคเอ็กเฮนั้นจบลงเนี่ยในตอนนั้นก็จะเป็นเรื่องราวที่ไม่น่าสนใจนะลูฟี่เขานั้นจะมีความสามารถและก็พลังที่มันมากขึ้นขนาดไหนแล้วก็ลูฟี่หลังจากที่เอาชนะคิซารุเขานั้นน่าจะมีความสามารถและก็พลังแบบใหม่ที่มันน่าจะมีเพิ่มขึ้นมาหลังจากนี้แบบไหนบ้างใช่ไหมฮะ ซึ่งในเนื้อหาในปัจจุบันความสามารถของลูฟี่มันคือความสามารถของเทพดวงอาทิตย์นิกาซึ่งมันทำให้ลูฟี่นั้นมีความสามารถในการใช้ร่างเกียร์5ซึ่งเขาเนี่ยสามารถกลายร่างได้เหมือนกับความสามารถของผลสายโซออน และยิ่งไปกว่านั้นลูฟี่เขานั้นยังสามารถใช้พลังยางที่มันทำให้เขานั้นมีความสามารถเหมือนกับผลปีศาจสายพารามิเซียอีกด้วย เพราะฉะนั้นก็จะได้เห็นนะว่าลูฟี่ในปัจจุบันเขานั้นมีความสามารถที่เป็นกองพอสมควรต่อลูฟี่โดยพลังและความสามารถของเขาในปัจจุบันเราก็จะได้เห็นนะว่าลูฟี่เนี่ยเขานั้นมีความสามารถที่มันยังไม่สุดแล้วก็เหมือนกับว่ามีความสามารถอีกมากมายที่พลังผลปีศาจลูฟี่เนี่ยมันยังถูกกักเอาไว้แล้วก็ปิดบังเอาไว้ใช่ไหมฮะ และการต่อสู้กับคิซารุในตอนล่าสุดที่ลูฟี่นั้นกินแสงเข้าไปเนี่ยมันก็จะน่าสนใจนะว่าการต่อสู้ในครั้งนั้นมันจะเป็นเรื่องราวที่ทำให้ความสามารถผลปีศาจของลูฟี่พลังเทพดวงอาทิตย์นิกานั้นตื่นขึ้นมาหรือไม่เพราะว่าขึ้นชื่อว่าเทพดวงอาทิตย์ถ้าเกิดว่าหลังจากนี้ลูฟี่นั้นจะสามารถใช้พลังแสงได้เหมือนคิซารุเรื่องราวในตอนนั้นก็จะไม่ใช่ความสามารถที่มันแปลกอะไรเลยนะฮะ แต่เพียงแค่ว่าความสามารถดวงอาทิตย์ของลูฟี่เนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีความสามารถที่มันเหมือนกับคิซารุทั้งหมด แต่ว่ามันน่าสนใจนะว่าถ้าเกิดลูฟี่นั้นมีพลังแสงเนี่ยเขานั้นจะสามารถใช้ความเร็วแสงใช้ลำแสงเลเซอร์หรือพลังแสงต่างๆได้หรือเปล่านะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเรื่องราวนั้นเป็นไปตามนั้นจริงก็จะหมายความว่าในตอนนั้นเนี่ยด้วยความสามารถของลูฟี่ในร่างเกียร์5มันก็จะทำให้เขานั้นมีความสามารถของพลังผลปีศาจทั้ง3สายซึ่งนั่นก็คือสายโซออนในการกลายร่างเป็นนิกาสายพารามิเซียนั่นคือความสามารถในการใช้ยางและก็ล่าสุดถ้าเกิดลูฟี่นั้นสามารถใช้พลังแสงได้เนี่ยนั่นก็จะหมายความว่าในตอนในลูฟี่เขานั้นก็จะมีความสามารถที่มันเหมือนกับสายโลเกียเหมือนกันนะฮะ และนั่นก็จะเป็นเรื่องราวที่ทำให้ลูฟี่ในตอนนั้นเขานั้นกลายเป็นคนเดียวในปัจจุบันที่เป็นผู้ใช้พลังผลปีศาจผลเดียวแต่ว่าเขากลับเป็นผู้ที่มีความสามารถพลังผลปีศาจทั้ง3ผล มันก็เลยทำให้เรื่องราวพวกนี้ที่เกิดเป็นจริงขึ้นมาเนี่ยนั่นก็จะหมายความว่าลูฟี่ในตอนนั้นเขานั้นกลายเป็นจักรพรรดิที่มีความสามารถที่มันโกงจัดเลยนะฮะ เพราะว่าด้วยความที่ว่าหนวดดำเขานั้นต้องขวนขวายแล้วก็ตามหาแล้วก็ชิงพลังผลปีศาจคนอื่นมาใช่ไหมฮะหนวดดำนั้นถึงสามารถใช้พลังผลปีศาจได้ถึง2ผล แต่ว่าลูฟี่ที่ใช้ความสามารถของพลังผลปีศาจเพียงแค่ผลเดียวเนี่ยในตอนนี้เขากลับมีความสามารถถึง2สายและหลังจากนี้ลูฟี่น่าจะมีความสามารถถึง3สายเลยนะฮะ และที่สำคัญที่สุดเรื่องราวเกี่ยวกับผลปีศาจ3สายในเรื่องวันพีชเนี่ยมันคือเรื่องราวที่ผู้คนนั้นจัดกลุ่มพลังผลปีศาจขึ้นมาเพื่อให้พวกเขานั้นสามารถแยกแยะพลังผลปีศาจได้ง่ายขึ้นแต่ว่าในเนื้อหาในเรื่องวันพีชเนี่ยมันก็จะมีเรื่องราวที่เราได้เห็นว่าผลปีศาจบางผลมันก็จะไม่สามารถจัดกลุ่มได้นะว่ามันคือผลปีศาจประเภทไหนใช่ไหมฮะ อย่างเช่นความสามารถของบารอนทามาโกะเขานั้นก็จะมีความสามารถในการโดนโจมตีและเปลี่ยนร่าง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดความสามารถพลังในกลางลูฟี่มันโกงขนาดที่ว่าสามารถใช้พลังผลปีศาจทุกสายเนี่ยนั่นก็หมายความว่าพลังผลปีศาจที่ไม่สามารถจับประเภทได้หลังจากนี้ลูฟี่ในร่างเกียร์5ในกาจะสามารถใช้มันได้เหมือนกัน เพราะว่าการที่ผลปีศาจของลูฟี่มันถูกปูมานะว่ามันคือพลังผลปีศาจในตำนานแล้วก็เป็นจอบอสที่กลับมาใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นการที่ปูเรื่องราวมาขนาดนี้มันก็แน่นอนนะลูฟี่หลังจากนี้ร่างเกียร์ 5ของเขานั้นก็ต้องมีความสามารถและความโกงมากขึ้นเพราะว่าในตอนนั้นลูฟี่เขานั้นจะกลายเป็นชายที่สามารถชนะจักรพรรดิแล้วก็พลเรือเอกคิสรุลงได้แล้วก็ไม่แน่นะว่าหลังจากภาคเอเคสเนี่ยลูฟี่น่ะอาจจะเอาชนะ5ผู้เฒ่าแซเทิร์นด้วยคนก็เป็นได้นะฮะ เพราะฉะนั้นการต่อสู้ที่เอเคสมันก็น่าจะเป็นหนึ่งในเรื่องราวที่ทำให้ความสามารถของลูฟี่นั้นเพิ่มมากขึ้น และการที่ความสามารถนั้นเพิ่มมากขึ้นนั้นก็จะทำให้ลูฟี่เขานั้นมีความสามารถที่เก่งมากขึ้นและโกงมากขึ้นจนมันก็ไม่แน่นะว่าความสามารถของลูฟี่ในตอนท้ายมันอาจจะกลายเป็นว่าความสามารถพลังผลปีศาจของลูฟี่มันคือความสามารถผลปีศาจสุดโกงที่มันเนี่ยอาจจะสามารถใช้พลังผลปีศาจได้ทุกสายและมันนะฮะก็อาจจะมีความสามารถหลายอย่างที่มันโกงกว่าในปัจจุบันนี้ก็เป็นได้ เพราะฉะนั้นก็คงต้องมารอลุ้นแล้วก็รอดูกันนะว่าหลังจากที่ลูฟี่เขานั้นต่อสู้คิซารุแล้วเอาชนะคิซารุได้เนี่ยในตอนนั้นลูฟี่เนี่ยจะมีความสามารถใหม่แบบไหนและเขานั้นจะมีพลังที่มันโกงและโหดขนาดไหนกันนะฮะ โอเคแล้วถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้จะได้ไม่พลาดทุกการอัปเดตเนื้อหาคลิปใหม่ช่องเราสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ